ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มินเรอร์อ้างผีจอตกลงสิงได้เมาส์ร่วมทีม เดอะมินเรอร์สื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจอที่จะตกลงกับเชลซีคว้าเมสันเมาส์ร่วมทีม แข่งวัย ยี่สิบสี่ ปีถูกคาดว่าจะย้ายออกจากทีมซัมเมอร์นี้ หลังมีปัญหาเรื่องสัญญากับสโมสรที่จะหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้สิงห์บลูต้องตัดสินใจย้ายออกไป ในตอนแรกทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างมีข่าวว่าสนใจแต่ว่าทางปีศาจแดงยกระดับการไล่ล่าและก้าวขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวไปร่วมทีม แต่ข้อเสนอสองรอบที่ผ่านมาโดนทางทีมดังแห่งกรุงลอนดอนตอบปฏิเสธทั้งหมด อย่างไรก็ตามจากรายงานล่าสุดของสื่อดังแดนผู้ดีเผยว่าทั้งสองสโมสรจอที่จะตกลงกันได้ โดยทั้งสองทีมตกลงราคากันได้ตรงกลางที่ หกสิบ ล้านปอนด์ รายงานเสริมว่าเมาส์แสดงความต้องการอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ซึ่งทางเชลซีก็ไม่ขวางทางในครั้งนี้ด้วย เมาส์ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของเชลซีไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เกม ทำไป สามสิบสาม ประตูกับ สามสิบเจ็ด แอสซิสต์ สื่อตีผีเหนือสิงห์ปืนโอกาสคว้าดีซาซี รายงานจากฟาบริสฮอกยินผู้สื่อข่าว อาร์ เอ็ม ซี Sport อ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในสถานการณ์ได้เปรียบที่จะคว้าตัวอักเซลดีซาซีกองหลังโมนาโก แม้ว่าจะมีความสนใจจากเชลซีและอาร์เซนอลเพิ่มเข้ามาด้วย กองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นหนึ่งในลิสต์ผู้เล่นที่เอริก เทน ฮากอยากได้ตัวมาเสริมทัพ หลังสร้างผลงานน่าประทับใจลงเล่นไป เก้า นัดในทุกรายการ ทำไป หก ประตู สี่ แอสซิสต์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งจากรายงานล่าสุดของ อาร์ เอ็ม ซี Sport เชื่อว่าทัพปีศาจแดงมีโอกาสเหนือกว่าทีมอื่นที่จะปิดดีลนี้ แม้เชลซีและอาร์เซนอลเป็นสองทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจในตัวสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสเช่นกัน ตัวนักเตะเองก็เชื่อว่าอยากย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก หลังเพาะบ่มประสบการณ์ในลีกเอิงมาเป็นอย่างดี กับทางปารีส เอฟ ซี แรงและโมนาโก สำหรับยูไนเต็ดมีแนวโน้มเสริมกองหลังเพิ่มอีกจากอนาคตที่ไม่แน่นอนของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เริ่มกลายเป็นส่วนเกินของทีม อาจถูกปล่อยให้ย้ายซัมเมอร์นี้ ไปจนถึงความกังวลในเรื่องความฟิตของราฟาเอล วาราน กองหลังวัย สามสิบ ปีที่ช่วยทีมไปมากถึง ยี่สิบเอ็ด นัดในลีก จากระยะเวลา สอง ปีในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เวสต์แฮมมองแม็กโทมิเนหนึ่งในตัวแทนไรซ์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเฝ้ามองสกอตแม็กโทมิเนกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกทางเลือกในฐานะตัวแทนเดแคนไรซ์ที่เตรียมตัวย้ายทีม ทอล์กสปอร์ตรายงานว่าเวสต์แฮมวางแผนเสริมแดนกลางเพื่อมาแทนที่ไรซ์ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ โดยเล็งเป้าหมายเอาไว้หลายคน หนึ่งในนั้นมีชื่อแม็กโทมิเนกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม็กโทมิเนถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่แมนยูไนเต็ดอนุญาตให้ย้ายทีมได้ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม เพราะเอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ก็ยังคงพิจารณาเรื่องการเสริมทัพเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมอีก ก่อนหน้านี้เดอะเทเลกราฟรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นหนึ่งในสโมสรที่อยากได้ไรซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษไปเสริมแดนกลางเช่นเดียวกับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้วางแผนเอาไว้ให้แม็กโทมิเนหรือแฮร์รี่แม็กไกวร์คนใดคนหนึ่งอยู่ในข้อตกลงกับเดอะแฮมเมอร์ด้วย สำหรับแม็กโทมิเนมีผลงานที่โดดเด่นมากๆกับทีมชาติสกอตแลนด์ล่าสุดเพิ่งยิงอีกหนึ่งประตูในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ชนะจอร์เจีย สองต่อศูนย์ เป็นประตูที่ห้าในรายการนี้ช่วยทัพตาตันเริ่มต้นด้วยชัยชนะ สี่ เกมรวด เดอะมิเรอร์สื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดโอกาสที่จะคว้าตัวแจ็คกรีลิชสมัยที่ค้าแข่งกับแอสตันวิลล่าเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนื่องจากมองว่าค่าตัวแพงเกินไป แข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่ค่าตัวแพงที่สุดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งแม้ปีแรกจะเจอกับความยากลำบาก แต่ในซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าตัวประสบความสำเร็จด้วยการเป็นกำลังของสโมสร และช่วยทีมคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองอย่างยิ่งใหญ่ ทางสื่อใหญ่อย่างเดอะมิเรอร์รายงานว่าปีศาจแดงมีโอกาสที่คว้าตัวกรีลิชมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ โดยได้มีการสอบถามไปถึงสิงห์พังงาดเรื่องความเป็นไปได้ในการคว้าตัวร่วมทีม อย่างไรก็ตามตัวเลขค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ที่ทางวิลล่าแจ้งมานั้นทำให้ทางยูไนเต็ดล้มแผนที่จะดึงกรีลิชมาร่วมทีมในทันที และหลังจากนั้น สิบสอง เดือนนักเตะก็มาอยู่กับเรือใบแทน ฤดูกาลที่ผ่านมากรีลิชลงเล่นรวม ห้าสิบ เกมทุกรายการ ทำไป ห้า ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ โดยรวมตลอด สอง ปีในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมเจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว แปดสิบเก้า เกม ทำไป สิบเอ็ด ประตูกับ สิบห้า แอสซิสต์ ซีดานอีกบาวกองกลางชาวอิรักยืนยันอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปค้าแข้งอูเทรคลีกแดนกังหัน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดตัดสินใจปล่อยแข้งวัย ยี่สิบ ปีออกจากทีมแบบถาวรหลังอูเทคทีมในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์สามารถตกลงค่าตัวได้ที่ราคา หนึ่ง ล้านยูโร ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากองกลางทีมชาติอิรักได้ประกาศด้วยตัวเองผ่านสื่อโซเชียลถึงการปิดฉากช่วงเวลากับแมนยูไนเต็ดเพื่อเริ่มต้นกับสโมสร ใจความสำคัญในคำอำลาของเจ้าตัวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเหมือนบ้านจากการที่อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่อายุ ห้า ขวบและสโมสรได้ช่วยขัดเกลาจนก้าวมาเป็นอย่างในปัจจุบันและตอนนี้ถึงเวลาแล้วสำหรับความท้าทายใหม่ซึ่งเป็นโอกาสอันดีในอาชีพพร้อมกับย้ำว่าจะเป็นแฟนบอลปีศาจแดงตลอดไป สำหรับซีดานอีกบาวเกิดในแมนเชสเตอร์ไต่เต้าขึ้นมาจากระบบเยาวชนของแมนยูไนเต็ดก่อนเซ็นสัญญาอาชีพในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด และได้ประเดิมสนามในเกมพบยังบอยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีเดียวกันซึ่งกลายเป็นนัดเดียวที่ได้ลงเล่นในฐานะแข้งปีศาจแดง ไม่งั้นบันไหลแน่ เหตุผลที่แมนยูต้องทุ่มคว้าดีแคนไรซ์ให้ได้ ขอขอบคุณบทความจากบอบู เหตุผลที่แมนยูไนเต็ดควรยอมวอดวายทะลุ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อกระชากดีแคนไรซ์มาร่วมทัพให้ได้เพียงสถานเดียวเท่านั้น หนึ่ง ถ้าอยากพุ่งชนความสำเร็จ ปีศาจแดงจำเป็นต้องมีมิดฟิลด์ตัวรับที่มีความพิเศษ เหมือนที่ตัวเองเคยมีรอยคีนหรือไมเคิลคาริกเป็นตัวหลักในแดนกลาง ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้รวมกันถึง สิบสอง สมัย สอง ลองนึกภาพดีแคนไรซ์กับกาซิเมโลเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ดูสิว่ามันจะหนักแน่นขนาดไหน สาม คุณเกษมวิโรจน์อายุเกินเลขสามแล้วนะครับ อย่างไรก็ต้องหามิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่มา standby อยู่ดี และแน่นอนว่าสกอตแม็กโทมเนกับเฟร็ดคงช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จไม่ได้ สี่ ถ้าไม่ซื้อแล้วอาร์เซนอลได้ตัวไป ทีมปืนโตจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม และงานของแมนยูไนเต็ดก็จะยากลำบากยิ่งกว่าเก่า ห้า หนักสุดคือปล่อยให้แมนซิตี้ได้ตัวไป ขอบอกว่าชิบหายเลยนะครับ พวกเขาจะยิ่งทิ้งห่างทีมสีแดงในเมืองเดียวกันไปแบบสุดกู่ แถมล่าสุดได้ข่าวว่าเป๊ปกำลังจ้องมองไปที่มิดฟิลด์ผู้นี้ของเวสต์แฮม พลางหึมหำในลำคอว่า เอานะ สาเหตุเนื้อหอม แกะผลงานเด่นของไรซ์ในซีซั่นล่าสุด ในช่วงที่ตลาดการเสริมทัพเปิดทำการนั้นจะมีนักเตะบางคนที่เนื้อหอมมากเป็นพิเศษ ซึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้เดแคนไรซ์มิดฟิลด์เวสต์แฮมยูไนเต็ดถือเป็นหนึ่งในนั้น เพราะถ้าพิจารณาจากข่าวลือที่ผ่านมานั้น มันก็มีทั้งอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี และไบเยิร์นมิวนิกที่อยากได้ตัวไปร่วมทัพ เดิมทีไรซ์ก็ได้รับคำชมตั้งแต่ฤดูกาลก่อนๆแล้วว่าเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีคนหนึ่ง แต่ซีซั่นล่าสุดเขาสามารถยกระดับตัวเองได้จนมีผลงานที่โดดเด่นหลายด้าน และตัวเลขเหล่านี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเป็นที่ต้องการของหลายทีมก็ได้ การแย่งบอลย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกที่เขาได้เป็นแกนหลักของเวสต์แฮม ไรซ์มีค่าเฉลี่ยการแย่งบอลมาครองในพรีเมียร์ลีกได้ สี่จุดหก ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที โดยเขาพัฒนาตรงจุดนั้นได้ดีจนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ไรซ์มีตัวเลขด้านนี้เพิ่มเป็น เก้าจุดสอง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีด้วยกัน หากคิดเป็นจำนวนรวมแล้วนั้น ในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นล่าสุด ไรซ์สามารถแย่งบอลมาครองได้ถึง สามร้อยสามสิบสี่ ครั้ง ส่งผลให้เขาถือเป็นนักเตะที่มีตัวเลขด้านนี้ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีก เหนือกว่าแม้กระทั่งโรดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยซ้ำ หลังจากโรดี้เข้ามาเป็นอันดับสองด้วยจำนวน สามร้อยหนึ่ง หน การดวลกับคู่แข่ง หนึ่งในการเล่นเกมรับที่ดีต้องสามารถรับมือกับจังหวะที่คู่แข่งเลี้ยงบอลขึ้นหน้ามาให้ได้ ซึ่งในฤดูกาลล่าสุดไรซ์โดนคู่แข่งเลี้ยงบอลผ่านในลีกเพียงแค่ ยี่สิบ ครั้งเท่านั้น คิดเป็นค่าเฉลี่ยที่ ศูนย์จุดหก ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ซึ่งตรงนี้เขาทำได้ดีกว่านักเตะชื่อดังหลายราย อย่างเช่นโรดี้ที่ ศูนย์จุดแปด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที โทมัส ปาเต้ที่ หนึ่ง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที และกาเซมิโร่ที่ สองจุดหนึ่ง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีเป็นต้น นอกจากนี้ในบรรดากองกลางของพรีเมียร์ลีกที่มีจังหวะดวลกับคู่แข่งในลีกอย่างน้อย สองร้อย ครั้ง ไรซ์ก็ถือเป็นนักเตะที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะการดวลมากที่สุดเป็นอันดับ ห้า ด้วยตัวเลข ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยตรงนี้เขาทำได้ดีกว่าแม้กระทั่งโยโชคิมิดกับเลออนโกเลตกาสองดาวเตะไบเยิร์นมิวนิกหลังจากผลงานด้านนี้ของสองคนนั้นอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ การมีส่วนร่วมในเกมรุก นอกจากจะช่วยเกมรับในหลายด้านได้ดีแล้วนั้น ไรซ์ยังมีความสำคัญกับเกมรุกอย่างมากด้วย เพราะเขาคือนักเตะเวสต์แฮมที่มีเอี่ยวกับการเล่นเกมรุกโดยรวมมากที่สุดในลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ด้วยจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด หน ในจำนวนดังกล่าวนั้นแบ่งเป็นการยิงเอง สามสิบสอง ครั้ง การสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ สามสิบ หน และการมีส่วนในจังหวะการเล่นที่นำไปสู่การยิงประตูอีก เจ็ดสิบหก ครั้ง โดยอันดับสองในชาร์ตนี้คือจารอดโบเวนที่มีส่วนร่วมกับเกมรุกโดยรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครั้ง การผ่านบอลและการพาบอลขึ้นหน้า หกร้อยเจ็ด หนคือจำนวนครั้งที่ไรซ์ผ่านบอลไปข้างหน้ากับการเล่นในพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ทำให้ถ้านับเฉพาะนักเตะในตำแหน่งกองกลางด้วยกัน เขาเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับสามเป็นรองเพียงบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ทำได้ หกร้อยสามสิบสาม ครั้ง กับโรดี้ที่ทำได้ หกร้อยยี่สิบสี่ หน ขณะเดียวกันไรซ์ก็ยังชอบพาบอลขึ้นหน้าเองในระดับหนึ่งด้วย เพราะในลีกประจำซีซั่นล่าสุด เขามีจังหวะพาบอลขึ้นหน้าไปเอง ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง จนทำให้เขาเป็นกองกลางในพรีเมียร์ลีกที่มีจังหวะทำอย่างนั้นมากที่สุดเป็นอันดับสองของลีก โดยที่หนึ่งคือโรดี้ที่ทำไป เจ็ดร้อยสอง หน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ